ของป้าแทมมี่มีพาเที่ยวสาหรับทีนี้ป้าแทมมี่ยังอยู่ท <man'> ี่พัทยานะจ๊าไม่ไปไหนวันนี้เป็นวันอยู่ดีวันนึงซึ่งก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยู่ใกล้ๆบ้านัเองก็เลยอยากพาเพื่อนๆมาชมค่ะเพื่อนๆเห็นด้านหลังไหมเอ่ย ด้านหลังคือรายรู้ไหมเป็นสถานที่ที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะที่ว่าทุกหลายๆผู้คนเนี่ยจะให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือจะมีการเป็นแบบว่าชาวจีนจะมาเที่ยวบ่อยเป็นหลายๆคันรถเลยก็คือจะมาเที่ยวที่นี่ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเขาชีจันซึ่งพระพุทธรูปด้านหลังน่ะจะเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจัดยิงการใช้ยิงเลเซอร์นะจ๊ะเป็นพระพุทธรูปพระพุทธมหาวชิระอุตตะ โมพาสสาดาซึ่งมีลูกพระผั่งที่จะเป็นองค์ใหญ่ตอนนี้เป็นเป็นช่วงกลางวันอยู่เท่าที่เราเห็นนะ่ะมันก็เลยจะเป็นคล้ายๆแบบสีทองออกมาแต่ว่าถ้าเกิดเป็นต,ตอนสีกลางกลางคืนเนี่ยในยามค่ําคืนเนี่ยเขาจะเปิดเปิดเป็นแสงเลเซอร์ที่เขาจะเปิดมาเป็นช่วงกลางคืนแต่เขาไม่ได้เปิดทุกวันนะทุกคนเขาจะเปิดเป็นช่วงเทศกาลเท่านั้นถ้าเทศกาลไหนเขาเขาจะเปิดในช่วงกลางคืนซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร คือจะแบบว่าจะมีมีแสงอ่ะบางทีก็จะเป็นเป็นแสงแล้วแต่เพราะว่ามันเป็นเป็นคล้ายๆกับที่ทางทางอุทยานตรงเนี้ยเขาจะเป็นคนอนุมัติให้เพราะเป็นแสงสีอะไรแต่ปกติที่เคยเห็นอ่ะคือจะเป็นแสงสีชมพูสีม่วงสีอะไรก็ตามแต่แล้วแต่สถานการณ์นั้นๆซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีเป็นพื้นที่โดยรอบก็คือจะเป็นสวนหย่อมเล็กๆขนาดเล็กๆเนาะก็จะมีเป็นไม่ว่าจะเป็นป่าต้นสีมหาโพธิ์เดี๋ยวป้าทมนี่จะพาไป หลายๆที่ซึ่งซึ่งตรงนี้คือจะบอกว่าไม่ว่าราัชกาลที่9รัชกาลที่10เนอะเขาก็จะมีเป็นเป็นพระองค์ทรงทรงนำต้นพวกนี้มาปลูกด้วยประหตั์ของ เราถงทานเองตั้งแต่หลายปีมาแล้วก็เลยได้เป็นไม่ว่าจะเป็นต้นสีมหาโพหรือต้นอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวจะพาไปดูกันลืมกดติดตามป้าเทมี่มีพาดเที่ยวด้วยสาหรับยี่นีนี้แต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวป้าเทมี่จะพาไปที่อื่นต่อดูวิวข้างหลังไปสักพูน่นึงแล้วเดี๋ยวพาเดินตรวจบริเวณโดยรอบอาจะบอกว่าตรงนี้มันจะไม่ได้เสียค่าเข้านะจ๊ะตอนนี้ซึ่งซึ่งเขาจะเป็นสวนหย่อมให้เปิดให้บริการให้ชมฟรีตลอดตั้งมาสี่ครั้งก็ตลอดนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาชีจันซึ่งจะอยู่ติดๆกับสวนสวนองอุงอ่นไร่องุ่นซิลเวอร์เล็กของภรรยาอยู่ติดตกันเลยแต่ถ้าเกิดว,ว่ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปมีสวนของไร่องุ่นกันแลวว้วเดี๋ยวดูวิวแถวแถวนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนต่อเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกดติดตามป้าเทมมี่มีพาเที่ยวมาด้วยนะดูข้างหลัง โอเคทุกคนตรงนี้ตรงเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ใกล้ที่สุดซึ่งเขาจะมีเป็นอันนี้เลยเป็นโซ่เพื่อไม่ให้ทุกคนก้าวผ่านเข้าไปข้างในเนาะซึ่งซึ่งก้าวเข้าเข้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นอ่าเป็นน้ําแล้วก็ใกล้ที่สุดก็คือจะเห็นองค์พระพุทธรูปเลยด้านหลังเนาะอืมลองดูวิวด้านหลังก็จะเป็นวิวคล้ายๆเป็นวิวสวนย่อมเลยเห็นไหมเอ่ยมองเห็นไหมทุกคน จะเป็นวิวสวนย่อมเลยก็คือแต่วันนี้วันนี้ mm hmm. จังหวะดีที่ว่ามาแล้วแบบว่าเจออากาศอากาศคือไม่แดด mm hmm. แดดไม่ร้อนแต่ว่าอากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปดูต่อไป ห้อยขวางนะจ๊ะตอนนี้ห้อยขวางหนึ่งสองสองหมอชิดใหม่นะจ๊ะไม่ใช่นะเป็นตัวนี้เป็นเป็นที่อันนี้เป็นร้านขายเครื่องดื่มนะจ๊ะพอดีเขาเขาแบบว่าทําทาทาเป็นจากรถเมย์เนาะเอามาเป็นที่เครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแล้วก็ขนมเนาะเป็นเครื่องดื่มด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกน้ําอัดลมเป็นพวกซาลาเปานะจ๊ะล้วก็มีเป็นพวกไส้กรอกด้วยซึ่งอยู่ติดกับตรงนี้เลยวัดเขาชีจันตรงนี้เองนะ ใครอยากมารู้จักพี่เขามาสั่งออเดอร์ได้ตรงนี้เลยนี่ห้วยวาง122หมอชิดใหม่ทำจากรรตีล้วนนะเขาตกแต่งเก๋มากเลยแต่ว่าเป็นร้านนะทุกคนไม่ไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่ว่าเป็นที่นั่งสถานที่กินนะแต่ว่าเขาเารถเมมานั่งทำสวยโอเคทุกคนตอนนี้ป้าธมีอยู่ที่ตลาดนัดที่หนึง่ง หลังจากเมื่อกี้พาทุกคนไปเที่ยวในส่วนของเขาชีจันเนาะแล้วตอนนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนไม่รู้จะไปไหนแล้วก็เลยวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยก็เลยจะพาทุกคนมาเที่ยวของตลาดนัดซึ่งเป็นตลาดนัดเททธิข์ของของเออตลาดนัดเททธิ์จะมีอยู่ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์พอดีตลาดเนี่ยจะตั้งอยู่เวลาช่วงเย็นก่อนน,นั้นเนี้ยเอ้แต่ก่อนน,นั้นเนี้ยเมื่อก่อนที่จะเกิดโรคโรคอะไรพวกเนี้ย ตลาดนั้นนะเขาจะกลางตั้งแต่4โมงเย็นเลยนะตั้งแต่4โมงเย็นเลยแต่เมื่อกี้ป้ามารอบหนึ่งแล้วแล้วช่วงประมาณ5-4่โมงกว่าเขายังยังตั้งไม่เสร็จก็เลยมามาตอนตอนนี้ก็ประมาณ5้าโมงครึ่งละก็กลับมาอีกรอบหนึ่งไปซื้อของแล้วกลับมาก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินเข้าไปในส่วนของตลาดซึ่งตอนนี้เขาก็จะมีการในส่วนของที่เคยเคยเข้าไปว่าเป็น distancing นะทุกคนก็คือจะต้องมีการสวมใส่หน้ากากอนามัย บบนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปในส่วนของตลาดนัดกันะนะดึงทุกคนได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม ي, ถ้าพูดแบบนี้เออแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปในตลาดนัดซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูแต่ว่าคงไม่ได้คงไ,ไ,ไม่ได้ถ่ายไปด้วยและสัมภาษณ์แม่ค้าไปด้วยเพราะว่า,าทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเนาะเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปข้างในกันไปซื้อของกินกันเดี๋ยวตามป้าธมี้ไปข้างในค่ะ Do you wanna know? Well, I'm thinking about you. And I think I have to listen. Because. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah. แคบหมูเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะคุณค่ะเจ้าเนี้ยป้ามาซื้อบ่อยนะเป็นเจ้าอร่อยเลยแคบหมูก็แ่มเทพประสิทธิ์นะจ้าทอดใหม่สดๆร้อนๆเลยบริการส่งปีถึงที่เลยนี่แคบหมูแคบหมูเขาอร่อยนะมาซื้อบ่อยมากมเขาให้ชิมอีกแล้วร้านไหนก็ให้ชิมอีกแล้ว <c oughs> <c oughs> นี่น้ำพริกหนุ่มก็อร่อยนะทุกคน ราคานี้ราคาเทพสิทธินั่นแหละราคาเพราะก็ถามปลายตามนี้เลยน้องเฟิร์นเอาอีกแล้วค่ะนักชิมเมาเล็กค่ะน้องเฟิร์นนักชิมกันอร่อยไหมได้ไหมอ่านี่แหละเจ้าอร่อยจริงๆแวะมาได้นะคะตลาดเทพสิทธิ์เนาะ sorry s DJ Get some. ค่ะคุณใชเเอาสี่สิบาทเขามีให้เลือกด้วยใช่ไหม แบบไหนแบบไหนที่ขายดีอะครับ <c oughs> เอาเอาจัดให้หน่อยจัดให้หน่อยแบบว่าอย่างละสองชิ้นก็ได้ครับใ,ใ,สรใส่กล่องใส่ก้วยดี่จ้าวพาเยใส่กล่องดีกว่าครับผู้ชายอแะปกะค่ะทุกคนคมองเห็นไหมเออ มะพร้าวน้ำหอมปั่นค่ะทุกคนจะมีเป็นแบบว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นถอดเสื้อด้วยนะ้มามะพร้าวถอดเสื้อการถอดเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเขาเขาก็จะเป็นแบบว่าถอดทั้งบนอนะ่ะแต่ว่าอยู่ในกระลานะคะทุกคนอันนี้ก็มะพร้าวลูกไปยี่สิบห้าบาทอีกดูค่อนข้างจะเอวัดกันหน้าหน่อยน้องเฟิร์นเออ มะขาวน้ำหอมค่ะเขาเรียกว่าราจีอสดอรีวิวพี่เขาด้วย ทุกคนตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงเนาะของตลาดเทปเิอรสิตนี่เองก็จะมีเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆเนาะให้ให้ขายไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะเอ่อมีเป็นแรบบิทด้วยกระต่ายด้วยมีหนูนะแล้วก็ของใช้ของใช้ของน้องๆต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นกรงหรือกระเป๋าสะพายหรือว่าจะเป็นอาหารจะมีให้บริการหมดเลยนะจ๊ะ สำหรับสายคนที่แบบว่ามีสัตว์เลี้ยงก็มาได้เลยเนาะมาซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวลักคูนปะหรอตัวอะไรอะ่ะเราไม่รู้ว่ามองไม่เห็นเลยทุกคนตัวเล็กเล็กมาใช้บริการได้เลยสําหรับตลาดนะัเทพสิทธิ์จะเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะจ๊ะแล้วก็มีของใช้แต่ตรงนี้นจะอยู่ด้านหลังหน่อยนะจะเป็นโซนเกี่ยวกับนี่น้องน่ารักน้องน่ารักนี่เนี่ยเนี่ยตัวอะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเป็นแบบเนี้ยตัวเล็กๆเห็นไหมเอ่ยชูการายเดอร์น้องชูการายเดอร์ตัวเท่าไหร่ครับอืมอ๋อเลี้ยงยากไม่ให้อย่างงี้ขอบคุณครับน้องชูการายเดอร์นะจ๊ะทุกคน แล้วก็มีน้องตัวเล็กๆอีกนี่สนใจแวะมาที่ร้านตลาดนัดเทพประสิทธิ์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นในเขื่อนของอาหารอาหารสุนัขนะอาหารสุนัขอาหารแมวแล้วก็เป็นพวกโครงแล้วก็จะเป็นแบบเออ,อเรียกอะไรอะโซ่ต่างๆนาะนาะนะกระเป๋าแชมพูมีให้บริการทุกอย่างเลยตลาดนัดวันศุกร,ร์เสาร์อาทิตย์ตลาดนัดเทพประสิทธิ์ นีแค่ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะตั้งแต่ประมาณ4ี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะจ๊ะมาดูได้เลยนี่มีที่นอนน้องแบบบ้านเป็นบ้านเป็นหลังราคาก็ไม่แพงหรอกสี่สาห้าร้อยเนี่ยใครสนใจชอบแบบไหนก็ออกมาดูได้เลย นี่อันนี้ก็สําหรับพวกสําหรับแมวป้าน,น้องแมวน้องแมวที่แบบว่าชอบกระโดดปีนป่ายอะไรเงี้ยราคาก็จะแบบว่าเออราคาก็จะบอกไว้เลย750ดร้อยห้าสัราคาสองอะไรเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเอาไว้สําหรับน้องๆแบบกระโดดปีนป่ายสําหรับน้องแมวเนาะเนี่ยน่าจะเป็นของน้องแมวแน่เลยบานๆแบบนี้มีที่เดียวค่ะตลาดนะัดเทพสิทธิ์นะจ๊ะให้บริการตั้งแต่ทุกเสาร์อาทิตย์มาดูกันได้นี่ อ่าขอบคุณร้านรีวิวพี่เ้าด้วยอาหารสัตว์กรงสัตว์นะจ้ามีให้บริการทุกอย่างเลยอันนี้ก็จะอยู่ท้ายสุดเนาะทุกคนมันจะอยู่ท้ายข้างหลังสุดเลยจี๊จเห็นไหม น,อนเ,เอาแต่ทุกคนหลังจากที่ป้าแฮมมี่พาไปเดินในส่วนของตลาดนาัดเททสิท์เนาะเมื่อกี้แทบกลับมาไม่ทันเพราะว่าฝนต,ตกมีลมแรงลมพายุเข้ามาฝนเลยตกก็เลยไม่รู้จะ ปิดคลิปยังไงก็เลยปิดคลิปด้วยการมานั่งเมาท์มอยกันได้อะไรบ้างไปตลาดนะเทพปร,ระสิทธิ์เมื่อกี้ก็ได้มานี่เลย oh, รองเท้าสวยไหมรองเท้าป้าเองอยากได้สวยปะ <S <S ไม่บอกราคาหรอก <S <S แล้วก็มีนี่เลยอันนี้ของกินมีแต่ของกินสามนรถจะมีของกินมะพร้าว ที่เมื่อกี้ลูกก็เท่าไหร่ลูกละยี่สิบห้าบาทปะ่ะยี่สิบห้าบาทเออลูกมะพร้าวน้ำหอมเอาไว้แช่เย็นไว้กินแช่แล้วก็กินตอนช่วงเย็นเย็นแล้วก็นี่เลยค่ะทุกคนอา่าเมื่อกี้ที่ถ่ายไปเป็นไอเน,นี้ยร้านขายอันนี้ไงตุ๊กตาเห็นปะ่ะเห็นตุ๊กตาปะ่ะก็เลยได้ตุ๊กตาตัวเล็กๆมาฝากลูกสาวลูกสาวฉันไปไหนไม่รู้เจเจลูก เจเอ้ยนี่อันนี้ของเจเจนี่ตุ๊กตาตัวเล็กๆตัวเล็กๆตัวเล็กๆของน้องดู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 ลูกสาวดูลูกสาวสินนนนๆๆๆนนนนลเกาวนนนนนอยากได้ตุ๊กตาแล้วนนนนนนเอาไหย่ของโมเอาไปไเอาไปเล่นปให้หนูเล่นให้ให้ให้ลูกสาวเล่นนะคะของบาตเตมี่ซื้อมาให้ลูกสาว แล้วก็ได้เป็นพวกรองเท้ารองเท้าก็เจ็ดคู่ร้อยเจ็ดคู่ร้อยนี่รองเท,ท้ารองเท้าไว้ใส่เป็นช่วงทางานแล้วก็เมื่อกี้มีอันนั้นน่ะไอของเราล่ะไอนั้นน่ะเอาันี้นี่แล้วก็มีกระเป๋าว้ากระเป๋าที่เราได้มาราคาก็สองร้อยกว่าบาทมัท้งสองร้อยเจ้าสิบประมาณนี้กระเป๋าอ่า ก็มีหลายอย่างเลยแล้วก็ได้เสื้อมาด้วยเสื้อก็เอาไว้ใส่เวลานอนเสื้อสีเหลืองของป้าทมี่เอง را? นะนี่อันนี้ตัวละร้อยเก้าบาทเองนะไม่แพงนะร้อยเก้าบาทไป่เก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทไม่ใช่ร้อยเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ก็ซื้อมาสามตัวซื้อมาสามตัวขน,น,นกระซิบั้งข้างถูก็นี่เนาะเนาะแล้วก็มีมีแคบหมูแคบหมูอันนี้ถุงละเจ็ดสิบบาทน,นีเจ็ดสิบบาท ประมาณประมาณเจ็ดขีดปะ่ะขีดขีดละสิบาทประมาณนี้แหละแคบหมูที่เนี่ยอย่างที่ที่ขายไปอ่ะแคบหมูเขาอร่อยจริงๆนะคือไม่รู้ว่าซื้อกินที่อื่นมันมันก็มันก็มันก็แคบหมูอ่ะแต่ว่าที่นี่มันก็เออมันก็อร่อยอ่ะยังน,น้ำลายไหลขออน่ทานขออนุญาตน้ำลายไหลเออนี่เลยเขาก็จะเป็นเป็นมันติดมัน็นไรนะ Few moments later. อ๋อโอยอืมนี๋ยวอีกตัวนึงอีกตัวนึ่เด่าที่ทำมันห่งข้าวหงข้าวให้เหออยฮะอีกัวนึง,น,ง,น,งนี่เลย กูใช่กูทานเมื่อกี้คุณพี่เขาฝากดีๆมาด้วยอืมที่เราขังร้านไม่เคยเห็นไม่รู้นะแต่ว่าเมื่อกี้เห็นไหมมันมันจะมีบัตรคิวให้เราหยิบอยู่เมื่อกี้ป้าได้คิวที่88ก็หยิบบัตรคิวแต่ว่าคิวไม่ได้เยอะนะตอนนั้นเมื่อกี้ค,คือคิวที่86 87แล้วก็มาคิวป้าเลยแค่สามคิวแต่เขาคงลูกค้าเยอะไม่งั้นเขาคงจะไม่มีคิวให้หรอกวิใช่ไม่รู้ว่ามีไส้อะไรบ้างทุกคนเห็นไหมกูใช่ธรรมดามันก็จะเป็นผัก แต่นี่เหมือนเป็นเป็นเป็นอะไรไม่รู้อ่ะฉันเ็เดี๋ยวชิมชิมก่อนฉันอยากรู้อ๋อมันเป็นมันนี่นี่ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อกี้ที่เขาบอกอรัคุณพี่เขาบอกว่ามันจะมีแป้งเป็นเป๊ปเป็นแป้งทอดกรอบกับเป็นแป้งนึ่งใช่ผู้ชายเขามีสองแบบก็คือจะเป็นแป้งทอดกรอบกับเป็นแป้งนึ่งแตจานเดี๋ยวลองกินแป้งนึ่งแต่ว่าแป้งนึ่งอ้ยมันใส่อะไรไม่รู้ว่าเหลืองๆออ่าปั๊บปั๊ มะพร้าวเผือกไม่มีมีเผือกมีมะฝร่เผือกมะอะไรนี่แหละเออแปลกดีอันนี้ลองกินดูใช่ทำลายหลายแล้วขออนุญาตขออนุญาตกินหน้ากล้องนิดนึงนะอืฟิวโมเมนต์ t ลตอร บรนดเนี้เหมือนกับที่ใส่ผัดไทยเขาเรียกว่าโคชโกอ่ะอันนุ่มอร่อยนะโอเคสำหรับอีพีนี้เนาะป้าธรรมีพาไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นของชีจานแล้วก็พาไปเที่ยวในส่วนของตลัดนเทพประสิทธิ์ซึ่งตลาดนะัดเทพสิทธิ์มีเฉพาะจุลุกเสาร์อาทิตย์น้นมีแค่สาวันเท่านั้นมีมาเป็นสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ป้ามาอยู่ที่นะี้สิบกว่าปีแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามป้าธมี่มีพาเที่ยวนะจ้าไม่ว่าจะเป็น Facebook ทางด้านนี้แล้วก็จะเป็นช่องทางของ YouTube ด้านนี้นะจ๊ะฝากกดติดตามให้ป้าด้วยนะสำหรับอนะีพีหน้าป้าจะพาไปเที่ยวไหนไปกินเที่ยวที่ไหนยังไงฝากติดตามด้วยตรงนี้เลยสำหรับอีพีนี้ป้าต้องขออนุญาตก,กาลาทุกคนไปก่อนเนาะลับฝันดีเพราะว่าเมื่อกี้มีฝนมาตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่าอีพีหน้าเจอกันที่อื่นนะจ๊าบ๊ายบาย